ผู้ที่เป็นวิทยากรนะคะจะมีหัวใจแห่งการให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแชร์ประสบการณ์ การแบ่งปันความรู้ ตลอดจนแง่คิดแนวคิดต่างๆนะคะ โดยต้องการที่จะให้คนฟังนั้นสามารถนำไปปรับใช้ก่อให้เกิดประโยชน์ และสามารถแก้ปัญหาต่างๆ ที่พบเจออยู่ได้ค่ะ ซึ่งหลักวิชาการแนวคิดทฤษฎีนะคะ วิทยากรทุกท่านมีเหมือนกันอยู่แล้วค่ะแต่สิ่งที่แตกต่างกันนะคะ คือการนำความรู้ทฤษฎีต่างๆ ไปประยุกต์ใช้นั่นเองค่ะ จนกลายเป็นสไตล์ของตัวเองนะคะ บางท่านจะมีการบรรยายที่สนุกสนาน บางท่านก็จะมีการบรรยายที่เข้มข้น บางท่านเน้นสาระแต่ว่าปนความขี้เล่นนะคะ ตลอดจนบางท่านสามารถยกตัวอย่างให้เห็นภาพ ยกตัวอย่างได้โดนใจได้ใจคนฟัง เข้ากับห้วงอารมณ์และความรู้สึกของคนฟังนะคะ นี่คือสิ่งที่สามารถฝึกฝนกันได้ค่ะ เพียรพยายามฝึกฝนในทุกวันและทุกเวที ก็จะสามารถทำให้เรานั้นเป็นวิทยากรมืออาชีพได้นั่นเองค่ะ ซึ่งทั้ง 10 EP นะคะที่นำมาฝากทุกท่านค่ะ เป็นประสบการณ์ของการเริ่มต้นของก้าวแรกของการเป็นวิทยากรนะคะ สามารถติดตามได้นะคะในช่องครูอินดี้พาลุย playlist แชร์ประสบการณ์ by ครูอินดี้ค่ะ ตลอดจนหน้าแฟนเพจสถาบันฝึกอบรมจินตพัฒน์นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับวิทยากรมือใหม่ทุกท่านนะคะ ผู้ที่รักและสนใจและต้องการจะเป็นวิทยากรนะคะ ขอให้สู้ๆนะคะ มุ่งมั่นและตั้งใจเชื่อว่าสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและกำลังใจที่ส่งมอบให้กันค่ะ